สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูพลอยในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะครูพลอยนะคะมีคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีตัวอย่างของการอ่านบทร้อยกรองแต่ละประเภทนะคะ รวมถึง จะให้นักเรียนนะคะลองไปฝึกอ่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่แนวทางการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ แนวทางการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะหนึ่งนะคะควรเริ่มที่จะศึกษาลักษณะของฉันทลักษณ์นะคะ เพื่อการเว้นวรรคที่ถูกต้องนะคะสองค่ะควรใช้ลีลาของเสียง เช่นเอื้อนเสียงหลบเสียงนะคะ ให้ถูกต้องให้เหมาะสมกับแต่ละบทนะคะสามค่ะสื่ออารมณ์ต่างๆให้ถูกต้องตามเจตนาของกวี เช่น บทนี้สมมุตินะคะ เช่นแต่ละบทเนี่ยกวีนะคะก็จะมีเจตนาที่แตกต่างกัน เช่น บทนี้นะคะจะให้สื่อความหมายไปทางที่โหยหาคิดถึงคำนึงถึงคนรักก็ควรใช้น้ำเสียงให้เหมาะสม หรือบางบทเนี่ยจะสื่อถึงการรบราฆ่าฟันกันนะคะ ก็จะต้องใช้น้ำเสียงให้เหมาะกับการรบนะคะ ต่อไปค่ะ จะต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธีนะคะ และที่เน้นย้ำกันทุกครั้งในการอ่านออกเสียงก็คือคำควบกล้ำนะคะ เช่นรอเรือลอลิงนะคะ ก็ควรที่จะอ่านออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ให้ถูกต้องตามอักขระวิธีนะคะ ต่อไปค่ะ รู้จักอ่านรวบคำนะคะ เพื่อให้ตรงฉันทลักษณ์นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นการมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ เพราะการอ่านแต่ละครั้งนะคะ การมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ จะเป็นการสร้างเสริมให้ตัวของผู้อ่านนะคะ เป็นคนที่น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการอ่านกลอนสุภาพนะคะ กลอนสุภาพนะคะ บาทแรกนะคะ จะนิยมอ่านเสียงสูงนะคะคำท้ายวรรคที่ใช้เสียงจัตวานะคะ ต้องเอื้อนเสียงสูงให้เป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านกลอนสุภาพให้ฟังเป็นแบบทำนองเสนาะนะคะ ซึ่งกลอนสุภาพนี้นะคะ ก็จะมาจากพระอภัยตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อนะคะ ของสุนทรภู่ค่ะ ฟังตัวอย่างกันนะคะ จะกล่าวกลับจับความไปตามเรื่อง ถึงบาทเบื้องปรเมศพระเชษหาง องค์อภัยมณี สีโสภา ตกยากอยู่คู่หา มาช้างนาน นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของกลอนสุภาพนะคะ นักเรียนคนใดสนใจนะคะ ลองไปฝึกอ่านกันได้นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นกลอนบทละครนะคะ กลอนบทละครนะคะคำท้ายวรรคที่ใช้เสียงจัตวานะคะ ก็จะต้องเอื้อนเสียงให้สูงเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ การอ่านนะคะก็จะอ่านคล้ายๆกับกลอนสุภาพนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านตัวอย่างให้ฟังนะคะ บัดนั้นนนทกนำใจแกล้วกล้า กลิ้วโกรธร้องประกาศตวาดมา อัดนิจจาข่มเหง เล่นทุกวัน นี่นะคะก็จะเป็นกลอนบทละครนะคะ ครูเน้นย้ำอีกครั้งนะคะ ในส่วนของกลอนบทบทละครนะคะ จะมีการขึ้นต้นด้วยคำว่าบัดนั้นเมื่อนั้นนะคะ เมื่อนักเรียนเห็นบัดนั้นเมื่อนั้นที่ใดนะคะ นักเรียนก็จะสามารถแยกได้ทันทีเลยค่ะ ว่านี่นะคะก็คือกลอนบทละครค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกลอนเสภาค่ะ กลอนเสภานี้นะคะคำท้ายวรรคนะคะที่ใช้เสียงจัตวาต้องเอื้อต้องเอื้อนนะคะ เสียงสูงให้เป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ อันชาติใด ไร สานติ สุขสงบ ต้องมัวรบ รานร้อนหาผลไม่ณชาตินั้น นรชน ไม่สนใจ ในกิจศิลปวิไล ละวาดงาม แต่ชาติใด รุ่งเรือง เมืองสงบ ว่างการรบ อริพล อันล้นหลาม ย่อมจำนง ศิลปา สง่างา ม เพื่ออารามเรืองระยับ ประดับประดา นี่นะคะก็จะเป็นกลอนเสภานะคะ กลอนเสภานี้นะคะสามารถอ่านแบบทำนองเสนาะก็ได้นะคะเช่นที่ครูอ่านไปนะคะแต่เมื่อเราจะอ่านเป็นกลอนบทเสภานะคะก็จะต้องมีการเอื้อนข้างหน้านะคะเช่น เออ เออเออ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการเอื้อนขึ้นต้นกลอนเสภานะคะเป็นต้นนะคะต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของโคลงสี่สุภาพค่ะโคลงสี่สุภาพนะคะ วรรคหลังของบาทที่สองนะคะให้เอื้อนเสียงต่ำค่ะ แล้วก็วรรคคำท้ายของวรรคนะคะที่ใช้เสียงจัตวานะคะต้องเอื้อนเสียงสูงให้เป็นพิเศษเห็นไหมคะการอ่านกลอนแต่ละชนิดเนี่ยที่ผ่านมา สองสาม ชนิดแล้วนะคะ ก็จะเน้นในส่วนของคำท้ายที่เป็นเสียงจัตวานะคะจะต้องเอื้อนเสียงสูงให้เป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวครูจะมาอ่านโคลงสี่สุภาพให้ฟังกันค่ะ ปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็นข้าวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหาง คบ เพื่อนผ่านนา นี่นะคะก็จะเป็นโครงสี่สุภาพนะคะตัวอย่างนะคะใครอยากฟังหรืออยากฝึกต่อนะคะลองเอาไปฝึกดูนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นในส่วนของกาบยานีสิบเอ็ดนะคะ บาทโทนะคะจะนิยมอ่านด้วยเสียงสูงนะคะแล้วก็คำท้ายวรรคนะคะที่ใช้เสียงจัตวานะคะ ก็จะต้องเอื้อนเสียงสูงให้เป็นพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ อย่าด่วนคะไลเล่น ก่อนกรีดเว้นบางควร ทอดตาลีลารันจวน สะดุดบาทจากพลาดพลำเห็นไหมคะนี่ก็นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของกาบยานีสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปค่ะกาบฉบังสิบหกนะคะนิยมอ่านเสียงเสมอกันทุกวรรคนะคะอ่านได้เลยนะคะเช่นเดียวกับ กลอนสุภาพนะคะแต่จะใช้เสียงเสมอกันนะคะเช่น อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ ทรงคชเอราวัณ ช้างนิรมิตฤทธิแรงแข็งขัน เผือกพองผิวพรรณ สีสังสะอาดโอลา เห็นไหมคะการอ่านของครูก็จะเสมอกันไปทุกวรรคนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสรุปบทเรียนนะคะทั้งในส่วนของการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วแล้วก็อ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะการอ่านออกเสียงนะคะก็จะมีในส่วนของระดับของการอ่านนะคะคือการอ่านได้อ่านเป็นนะคะมีในส่วนของประเภทของการอ่านนะคะคือการอ่านจับใจความอ่านออกเสียงมีในส่วนของเครื่องหมายนะคะเครื่องหมายที่จะใช้ในการเว้นวรรคต่างๆนะคะเน้นเสียงทอดเสียงนะคะ แล้วก็จะมีแนวทางในการอ่านออกเสียงร้อยแก้วแล้วก็แนวทางในการอ่านออกเสียงร้อยกรองนะคะ วันนี้นะคะครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะไปทบทวนแล้วก็ ฝึกอ่านนะคะอาขยานหรือทำนองเสนาะในแต่ละบทนะคะที่นักเรียนได้ฟังจากครูไปนะคะไปฝึกกันเล่นๆนะคะฝึกกันแบบฝึกอ่านฝึกท่องดูนะคะถ้าทำได้เนี่ยจะเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะครูอยากจะฝากให้นักเรียนนะคะทำลงในสมุดนั่นก็คือการสรุปบทเรียนนะคะดังภาพที่ครูยกให้นะคะที่เป็นแผนผังสรุปบทเรียนนะคะให้นักเรียนนะคะทำลงในสมุดนะคะแล้วก็ส่งครูนะคะใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะก็สามารถทักไลน์สอบถามกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท อักษร ดอท คอม นะคะที่ให้สไลด์สวยๆนะคะมาใช้ในการสอนนักเรียนนะคะแล้วก็ให้นักเรียนนะคะได้เรียนกับสไลด์ที่สวยๆเช่นนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ